การตื่นเช้าไม่ใช่แค่เรื่องของวินัยแต่ยังช่วยเพิ่มโอกาสในการพัฒนาตัวเอง และประสบความสำเร็จมากขึ้นนี่คือ ห้า เทคนิคที่ช่วยให้ยิ่งตื่นเช้ายิ่งรวย หนึ่ง วางแผนวันล่วงหน้า ก่อนนอนใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาทีวางแผนว่าวันพรุ่งนี้ต้องทำอะไรบ้าง กำหนดเป้าหมายสำคัญที่ต้องทำให้เสร็จจะช่วยให้เริ่มต้นวันใหม่ ยังมีเป้าหมาย ไม่เสียเวลาคิดตอนเช้าวางแผนวันล่วงหน้า เป็นเทคนิคที่ช่วยให้คุณเริ่มต้นวันใหม่ ยังมีเป้าหมายลดความเครียด และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมันช่วยให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญที่สุดแทนที่จะเสียเวลาไปกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ วิธีการวางแผนวันล่วงหน้าอย่างมีประสิทธิภาพทบทวน สิ่งที่ทำไปแล้ว ใช้เวลาสั้นๆในตอนเย็นหรือก่อนนอนทบทวนว่าวันนี้คุณทำอะไรไปบ้าง ประเมินว่าสิ่งที่ทำมีประสิทธิภาพแค่ไหน และมีอะไรที่ควรปรับปรุงกำหนดสามเป้าหมายสำคัญของวันถัดไป เลือกสามสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณต้องทำในวันพรุ่งนี้ เป้าหมายเหล่านี้ควรเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณก้าวหน้าไปสู่เป้าหมายระยะยาวใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลลัพธ์มักมาจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงานที่สำคัญที่สุด เลือกทำสิ่งที่ให้ผลลัพธ์มากที่สุดก่อนจัดลำดับความสำคัญงานไหนต้องทำก่อน งานไหนสามารถเลื่อนได้ ใช้หลักแบ่งงานเป็นสี่กลุ่ม สำคัญเร่งด่วนทำก่อน สำคัญไม่เร่งด่วนวางแผนทำภายหลัง ไม่สำคัญเร่งด่วนมอบหมายให้คนอื่นทำ ไม่สำคัญไม่เร่งด่วนตัดออกไปเขียนแผนลงไปจริงๆ ใช้สมุดโน้ต planner หรือแอปพลิเคชัน ช่วยจดการเขียนจะช่วยให้สมองจดจำได้ดีขึ้น และทำให้คุณมีความชัดเจนในการเริ่มต้นวันประโยชน์ของการวางแผนวันล่วงหน้าตื่นมาพร้อมเป้าหมายที่ชัดเจนไม่ต้องเสียเวลาคิดลดความเครียด เพราะคุณรู้ว่าต้องทำอะไรเพิ่มโอกาสสำเร็จ เพราะคุณโฟกัสกับสิ่งสำคัญจริงๆ มีระเบียบวินัยมากขึ้น เพราะทำทุกอย่างตามแผนแค่สลับเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีก่อนนอนเพื่อวางแผนวันพรุ่งนี้ จะช่วยให้คุณใช้เวลาอย่างคุ้มค่ามีโฟกัส และเพิ่มโอกาสประสบความสำเร็จในระยะยาว สอง สร้างที่เพิ่มพลัง ดื่มน้ำทันทีหลังตื่นช่วยให้ร่างกายตื่นตัว ออกกำลังกายเบาๆ เช่นยืดเส้นหรือวิ่ง สิบถึงสิบห้า นาที ฝึกสมาธิหรือเขียนไดอารี่เพื่อเริ่มต้นวันด้วยความสดชื่น การเพิ่มพลัง Boosting Energy คือการทำให้ร่างกายและจิตใจมีพลังงานเต็มที่ตลอดวัน ซึ่งช่วยให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพคิดสร้างสรรค์ และรับมือกับปัญหาได้ดีขึ้นวิธีเพิ่มพลังให้ร่างกายและสมองเริ่มต้นวันด้วย Morning Routine ที่ดี ดื่มน้ำทันทีหลังตื่นเติมความสดชื่นให้ร่างกายหลังจากขาดน้ำมาทั้งคืน ออกกำลังกายเบาๆกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต เช่นการยืดเส้นวิ่งหรือโยคะ อาบน้ำเย็นปลุกสมองให้ตื่น ลดอาการง่วง และเพิ่มพลังงานทันทีกินอาหารที่ช่วยเพิ่มพลังงาน โปรตีนสูงเช่นไข่อกไก่ ถั่วช่วยให้พลังงานยาวนาน ไขมันดีเช่นอะโวคาโดน้ำมันมะกอกถั่วช่วยให้สมองทำงานดีขึ้น เลี่ยงน้ำตาลสูง เพราะจะทำให้พลังงานขึ้นเร็วแต่ตกลงเร็วเช่น การจัดการพลังงานให้ดีใช้เทคนิค ทำงาน ยี่สิบห้า นาทีพัก ห้า นาที เพื่อไม่ให้เหนื่อยล้ากำหนดเวลาทำงานสำคัญในช่วงเช้า เพราะเป็นเวลาที่สมองสดชื่นที่สุด สลับงานที่ใช้สมองกับงานเบาๆ เช่นอ่านหนังสือแล้วพัก ด้วยการเดินเล่นใช้พลังของดนตรีและแสงแดด ฟังเพลงที่ช่วยกระตุ้นสมองเช่นเพลงจังหวะเร็วหรือเพลงจังหวะเร็วหรือเพลงโอไฟทำให้รู้สึกสดชื่นและอารมณ์ดีขึ้น นอนหลับให้มีคุณภาพเลี่ยงจอมือถือก่อนนอนอย่างน้อย สามสิบถึงหกสิบ นาที เพราะแสงสีฟ้ารบกวนการหลั่งเมลาโทนิน ตั้งเวลาเข้านอนตื่นนอนให้สม่ำเสมอ ถ้าทำสิ่งเหล่านี้เป็นประจำพลังงานของคุณจะเพิ่มขึ้น ช่วยให้ทำงานได้ดีขึ้น และมีชีวิตที่สดชื่นตลอดทั้งวัน สาม เรียนรู้สิ่งใหม่ก่อนเริ่มงาน อ่านหนังสือฟังพอดแคสต์หรือเรียนคอร์สออนไลน์ ลงทุนกับตัวเองวันละ สามสิบ นาทีเพิ่มพูนความรู้ คนรวยมักให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ตลอดชีวิตการเริ่มต้นวันด้วยการเรียนรู้สิ่งใหม่ ช่วยกระตุ้นสมองทำให้มีความคิดสร้างสรรค์และช่วยให้คุณก้าวหน้าขึ้นทุกวันคนที่ประสบความสำเร็จมักใช้ช่วงเช้าก่อนเริ่มงานในการพัฒนาตัวเองเหตุผลที่ควรเรียนรู้สิ่งใหม่ ในตอนเช้าสมองปลอดโปร่ง หลังจากพักผ่อนเต็มที่สมองจะรับข้อมูลได้ดีที่สุดสร้างนิสัยนิสัยรักนีการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอทำให้คุณมีความได้เปรียบเพิ่มโอกาสในการเติบโตความรู้ใหม่ๆ อาจนำไปสู่ไอเดียใหม่ๆ หรือโอกาสทางธุรกิจวิธีเรียนรู้สิ่งใหม่ ก่อนเริ่มงอ หานออ่านหนังสือวันละ สิบถึงสามสิบ นาที เลือกหนังสือที่ช่วยพัฒนาตัวเองเช่นธุรกิจการเงินจิตวิทยาใช้เทคนิคเพื่ออ่านให้มีประสิทธิภาพฟังพอดแคสต์หรือหนังสือเสียง ฟังระหว่างออกกำลังกายหรือระหว่างเดินทางเรียนคอร์สออนไลน์วันละ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ใช้แพลตฟอร์มเช่น Udemy Coursera Skillshare หรือ YouTube ลงเรียนทักษะที่ช่วยให้คุณเติบโต เช่น การลงทุน การตลาดออนไลน์ การเขียนโค้ด การสื่อสารและการเจรจาต่อรองนำสิ่งที่เรียนรู้ไปใช้จริง ถ้าอ่านเรื่องการเงินลองเริ่มวางแผนการออมและลงทุน ถ้าเรียนเรื่องพัฒนาตัวเองลองเปลี่ยนนิสัยเล็กๆน้อยๆ ถ้าเรียนรู้เรื่องธุรกิจลองนำไอเดียไปพัฒนาในงานของคุณ การใช้เวลาเรียนรู้สิ่งใหม่ ก่อนเริ่มงานเป็นการลงทุนที่ดีที่สุด เพราะช่วยให้คุณฉลาดขึ้นมีทักษะเพิ่มขึ้น และทำให้ชีวิตก้าวหน้าได้เร็วยิ่งขึ้น เริ่มต้นวันด้วยความรู้แล้ว คุณจะนำหน้าคนอื่นเสมอ สี่ ลงมือทำงานสำคัญตั้งแต่เช้าช่วงเช้าเป็นเวลาที่สมองปลอดโปร่ง และมีพลังมากที่สุด เริ่มต้นด้วยงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ เช่นวางแผนธุรกิจ หรือลงมือทำงานสำคัญ เลี่ยงการเช็คโซเชียลหรืออีเมลก่อน เพราะอาจทำให้เสียเวลาการเริ่มต้นวันด้วยการทำงานที่สำคัญที่สุด จะช่วยให้คุณใช้พลังงานสมองได้อย่างคุ้มค่าที่สุด และทำให้วันของคุณมีประสิทธิภาพสูงสุด ต้องทำงานสำคัญตั้งแต่เช้าสมองสดชื่นที่สุด หลังจากพักผ่อนเต็มที่สมองมีพลังมากที่สุด ในช่วงเช้าลดการผัดวันประกันพรุ่งถ้าทำงานยากๆก่อนจะไม่ต้องกังวลไปทั้งวันเพิ่มโอกาสสำเร็จงานที่มีผลกระทบสูง จะถูกทำให้เสร็จ ตั้งแต่ต้นวันมีเวลาเหลือสำหรับงานอื่นๆ ทำงานสำคัญเสร็จ เร็วจะช่วยลดความเครียดถ้าคุณเริ่มต้นวันด้วยการทำงานสำคัญที่สุดก่อนจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ลดความเครียด และทำให้คุณก้าวหน้าเร็วขึ้นลงมือทำตั้งแต่เช้าแล้ววันของคุณจะมีพลังและประสิทธิภาพมากขึ้น ห้า ลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ใช้เวลาช่วงเช้าตรวจสอบการลงทุนเช่นหุ้นคริปโต อสังหาริมทรัพย์ ศึกษาตลาดและติดตามแนวโน้มใหม่ๆ เพื่อวางแผนการเงินให้ดียิ่งขึ้น คนรวยไม่เพียงแค่หาเงินเก่งแต่รู้จักให้เงินทำงานแทนตัวเองการลงทุนไม่ได้หมายถึงแค่การนำเงินไปซื้อหุ้น หรือคริปโตแต่หมายถึงการบริหารเงินให้เติบโตอย่างมีระบบคนที่รวยขึ้น เรื่ออยอยมักมีนิสัย ลงทุนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เงินทำงานแทนตัวเอง ต้องลงทุนอย่างสม่ำเสมอลดความเสี่ยงการลงทุนระยะยาวช่วยยลดความผันผวนของตลาดใช้พลังของดอกเบี้ยทบต้นเงินที่ลงทุนเพิ่มขึ้น เรื่อยๆจะงอกเงยมหาศาล ในอนาคต สร้างความมั่นคงทางการเงินไม่ต้องพึ่งรายได้จากงานประจำเพียงอย่างเดียว ไม่ต้องคาดเดาตลาด ไม่ต้องรอเวลาที่ดีที่สุด เพราะคุณลงทุนอย่างต่อเนื่อง เทคนิคลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ใช้กลยุทธ์ลงทุนจำนวนเท่ากันทุกเดือน เช่นเดือนละ ห้าพัน บาท ไม่ต้องกังวลว่าตลาดขึ้น หรือลงซื้อในราคาเฉลี่ย เหมาะกับหุ้นกองทุนรวมคริปโตที่ต้องการลงทุน ระยะยาวกระจายการลงทุนอย่าทุ่มเงินทั้งหมด ไปที่สินทรัพย์เดียวตัวอย่างการกระจายความเสี่ยงออก หุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หุ้นเติบโตหุ้นปันผลกองทุนรวม สามสิบเปอร์เซ็นต์ อสังหาริมทรัพย์ สิบเปอร์เซ็นต์ คอนโดให้เช่า กองทุนคริปโต สิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในตัวเองก่อน การลงทุนที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดคือการพัฒนาความรู้และทักษะ อ่านหนังสือฟังพอดแคสต์หรือเรียนคอร์สออนไลน์ เช่น การเงินและการลงทุน การตลาดออนไลน์ ทักษะการขายและเจรจาต่อรองสร้างรายได้หลายทางแล้วนำไปลงทุน อย่าพึ่งรายได้จากงานประจำอย่างเดียว ลองหารายได้เสริม เช่น ขายของออนไลน์ เขียนบทความทำคอนเทนต์ สร้างหลักสูตรออนไลน์ ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่ามีวินัย และลงทุนระยะยาว อย่าตื่นตระหนกเมื่อราคาตลาดตกให้มองเป็นโอกาสซื้อเพิ่ม ลงทุนแบบอัตโนมัติตั้งโอนเงินเข้าพอร์ตทุกเดือน เพื่อให้เป็นนิสัย อย่าถอนเงินลงทุนเร็วเกินไปให้เงินทำงานผ่านดอกเบี้ยทบต้นการลงทุนอย่างสม่ำเสมอช่วยให้คุณสร้างความมั่งคั่งแบบยั่งยืน เริ่มต้นเร็วลงทุนต่อเนื่องมีวินัย และให้เงินทำงานแทนคุณแล้วความรวยจะตามมาเองถ้าลองปรับตัวเองให้ตื่นเช้าอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่แค่จะรวยขึ้น แต่ยังมีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วย